เข้าสู่ช่วงยั่วน้ำลายแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมแหมเห็นเมนูบนโต๊ะเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะพี่นิด
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราไปทำเมนูผัดไทยจานนี้กันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้พี่นิดบอกอีกเลยค่ะว่าวันนี้นำเมนูอะไรมา
อ๋อ
ยั่วน้ำลายให้คุณผู้ชมบ้าง
ค่ะ อย่างแรกเลยของเราก็จะเป็นน้ำสมุนไพรนะคะอย่างวันนี้จะเป็นน้ำอัญชัน
ค่ะ อันนี้เลยนะคะ อือหือสีเข้มมาก
นะคะ สีเข้ม แล้วก็เป็นสีฟ้าค่ะ พอเราเอามะนาวใส่ไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสีม่วงนะคะ
ๆอ๋อค่ะ
แล้วก็จานแรกที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งก็คือข้าวตังหน้าตั้ง
ค่ะ
นะคะ จะเป็นรสชาติไทยเดิมแท้ๆเลย
ค่ะ
ทานไปเนี่ยจะได้กลิ่นน้ำมะขาม อ่า น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็กระเทียมพริกไทยจะหอมอย่างมากนะคะแล้วจานที่สองก็อันนี้ค่ะ
อืม
อ่า คนสั่งเยอะมากหมูกรอบ
ดูเหมือนหมูกรอบธรรมดาอะไรอย่างงี้
หมูกรอบเนี่ยค่ะ หมูกรอบทอดเสร็จแล้วเอาเกลือโรย มันก็จะเค็มๆมันๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อร่อย แล้วก็ลาบหมูทอดนะคะ ก็ลาบหมูเนี่ยค่ะ แต่เราเอามาทอดนะคะ
อืมปั้นแบบลูกแบบพอดีคำเลย่นะคะเล็กๆอะไรงี้
แล้วก็อันนี้ ใช พอดีคำค่ะก็จะมีเครื่องเคียงพวกนี้ค่ะนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ทอดมันปลากาย
อืม
เราใช้ปลากายแท้
ค่ะ
นวดกันวันต่อวันนะคะ
ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะพี่นิด
ใช่ค่ะเพราะไม่ค่ะ ปลา เอ่อ ทอดมันปลากายต้องใหญ่ต้องหนาถึงจะอร่อยนะคะ
ต้องหนาต้องใหญ่ถึงจะแบบเต็มปากเต็มคำใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พี่เองเนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบทานปลาทูทุกอย่างก็เลยคิดว่า
อืม
เอ๊ะ มันน่าจะ แล้วเป็นคนชอบทานชะอม
ค่ะ
ก็เลยเอานะ
ปลาทูกับชะอม
เราเป็น อ่า ปลาทูกับชะอมมามาผัดรวมกัน
<chuckles>
ก็ใส่ เอ่อ ข่าตะไคร้ เอ่อ อ่า สมุนไพรค่ะ มะเขือเปราะ มะเขือพวง พริกไทยอ่อน เอ๊ะ ผัดมามันอร่อย
อืม
แล้วก็เราก็มานำเสนอลูกค้า ก็ปรากฏว่าลูกค้าก็ติดใจเหมือนกับที่เราชอบนะคะ
อื้อฮือค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวแกงเลียง แกงส้ม แกงป่า แต่วันนี้นำเสนอคือก๋วยเตี๋ยวแกงป่า
ค่ะแสดงว่าข้างล่างนี่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าคะ
แกงป่ากุ้ง เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้จะเป็นเส้น เส้นเล็กนะคะแล้วก็จะมีเครื่อง
โอ้โฮ
เครื่องแกงป่าค่ะ แล้วก็อันนี้ค่ะคือผัดไทย
ผัดไทยอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเจ้าของร้านเลยก็ว่าได้
ค่ะเมื่อทานเสร็จแล้วขนมหวานอันนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็น
ลูกตาลมะพร้าวอ่อนนมสด
ลูกตาลมะพร้าวอ่อนนมสดโอ้โฮหน้าตา
ค่ะจะเป็นสินค้าที่ ที่ ที่ขายดีมาก
น่าชิมมากๆเลยนะคะอันนี้แบบมีทั้งเนื้อมะพร้าวทั้งลูกตาลแล้วแบบชิ้นแบบใหญ่ๆน่าทานมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะมะพร้าวลูกตาลอ่อนนะคะ
ค่ะ
เอ่
ค่ะอันนี้ก็เป็นนมสดไม่ใช่แบบว่าน้ำกะทิใช่ไหมคะ
นมสดค่ะ นมสดค่ะนมสดค่ะ
สุดยอดเลยนะคะงั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาทานอย่างงี้บ้างค่ะพี่นิดอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อหาหาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ เอ่อ ถนนเกษตรนวมินทร์นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบห้า เอ่อ เข้าซอยมาเราจะมีที่จอดรถสะดวกสบายเลยค่ะ จอดได้ สามสิบ คันนะคะ ไม่ต้องไปเสี่ยงกับริมถนนนะคะ
ค่ะ
เอ่อ แล้วก็เปิดทุกวัน วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะเปิดถึง สองทุ่ม
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดราชการจะเปิดที่ถึง ห้าโมงเย็น ร้านเปิดเก้าโมงนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
แล้วเผื่อว่าใครอยากจะมีอาชีพที่มั่นคงแน่นอนเหมือนกับเราเนี่ย
ค่ะ
เชิญได้นะคะ มาปรึกษาเราได้ เรายินดี
อืมอันนี้พี่นิดรับสอนด้วย
รับสอนค่ะ
ค่ะใครสนใจอยากจะแบบว่า
แล้วก็ค่ะ
อยากจะเป็นเส้นสายปลายจวักบ้างอะไรอย่างงี้
ค่ะเพราะว่าเรากำลังจะทำแฟรนไชส์นะคะ
เห็นว่ามีรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วย
ใช่ค่ะ ที่เกิดมาจากการจัดเลี้ยงค่ะ งานจัดเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ถ้าเผื่อว่า เอ่อ ถ้าบอกว่าเส้นสายปลายจวักเนี่ย คนจะรู้จักเราดีค่ะ
รู้จักเลย
ค่ะเพราะเราจะเป็นเน้นอาหาร อาหารไทยเดิมไทยโบราณค่ะนะคะ
ค่ะแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะโทรมาเอ่อสั่งจัดเลี้ยงอะไรอย่างงี้ล่ะคะ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ เบอร์ เบอร์แฟกซ์กับเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดแปด สามหนึ่งแปดหก เบอร์มือถือ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เจ็ดแปด สามห้าหกแปด ค่ะ
ค่ะเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะสามารถสนใจก็คือโทรมาสอบถามถ้าอยากจะมีเส้นสายปลายจวักอร่อยๆแบบผัดไทยสุดยอดโบราณแบบนี้บ้างหรือว่าจะโทรให้พี่นิดไปจัดเลี้ยงออกนอกสถานที่นี่สามารถไปได้ทุกที่เลยนะคะคุณผู้ชมแต่ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าร้านนี้นี่ไม่ธรรมดานะคะเห็นเป็นเมนูอย่างงี้แต่บอกว่าต้องโทรมาจองล่วงหน้านานๆกันหน่อยเพราะคิวพี่นิดนี่เต็มเลย
ค่ะ
และแต่ละคนที่จองนี่แบบว่าใหญ่ๆดังๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ลูกค้าที่นี่จะระดับผู้บริหารมากันเยอะค่ะ
อื้อฮือ
แล้วก็ ที่ภูมิใจมากๆคือคนอายุ เก้าสิบ กว่ามาเยอะมาก
ค่ะอาเห็นพี่นิดเล่าให้ฟัง
นะคะพาคุณย่าคุณยายคุณปู่คุณย่ามาเลยค่ะนะคะคุณตาคุณยาย
ค่ะแบบรับรองว่าจะชอบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะมีความสุขค่ะ ลูกหลานที่พามาก็จะมีความสุขด้วยนะคะ
ค่ะเพราะที่นี่นี่ก็อยู่กันเป็นแบบครอบครัวด้วยบริการก็เป็นกันเองนะคะพี่นิดก็แบบใจดีต้อนรับลูกค้าเข้าถึงมากๆเลย
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็นำเมนูอาหารบนโต๊ะนี้มายั่วน้ำลายให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่นิดนะคะเจ้าของร้านเส้นสายปลายจวักค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจก็สามารถนะคะแวะมาชิมมาทานกันได้ตามที่พี่นิดได้บอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะและสำหรับครั้งหน้าค่ะต้อมจะพาคุณผู้ชมไปยั่วน้ำลายที่ร้านอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะทางช่องแปดเจริญเคเบิลทีวีทุกวันและเวลาเดิมแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้อมและพี่นิดขอตัวยั่วน้ำลายบนโต๊ะก่อนแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไปล้วงเอาปลายจวักเพื่อมาทำอาหารอร่อยๆมัดใจใครหลายๆคนกันเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ค่ะ พี่นิดนะคะเป็นเจ้าของร้านนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ต้อง ค่ะต้องเรียนถามพี่นิดเลยว่าร้านชื่อเส้นสายปลายจวัก
เป็นเป็น